สวัสดีค่ะช่องแม่ดาวกกอก
บ่าวนก
โอ้เขาแจกหนูกันเนาะคิดว่าแจกอะไร
บ่าวนก
แจกหนูหนูนะคะ
เดี๋ยว จะมาอีกนะเพราะว่ามันมีวันนี้หลาย
กำลังย่าง
โอ้มาทีละชุดมาทีละชุด
เกือบทุกคนเลย
เกือบทุกคนเลยเกือบทุกคนเลยนะครับ
ก็ได้พี่อ๋อก็ได้
พี่ออกก็ได้ไหน
อ้าว
โอ้พี่ออกก็ได้
เอาได้อีกแล้ว
อ้าวได้อีกแล้วทำไมพี่อ๋อได้หนูหนูจังเลย
ขอบคุณมากครับขอบคุณ ฮะ
เหมือนเหมือนมีรายชื่อนะ
คนชอบหนู
โอ้ย
ถ้าจำไม่ผิดนะจำ
เอาขายขายขายหน่อยขายหน่อยขายหนูหน่อยเร็วประกาศขายหน่อยอะ
พี่นโม
ตาชาญ
ไปทำไมชื่อผมอ่ะนี่ ตาเอาหนูไหมจ้าจะใส่กล่อง
โอ้ อยากถามเบอร์
เอาหนูไหมจ๊ะ
FC อยากได้เบอร์โทร
เอาหนูไหมจ๊ะ
เอาไหมจ้าตา
อาจจะ
จ้าเอาหนูไหมจ๊ะ
อาตาตา ตา บอกบอกบอกหน่อยว่า ต้องเข้าไปทางไหนเข้าไปทาง
ต้องให้หนูนาไปขายหนูนะคะ
อ่า YouTube ช่อง
พี่อ๋อพี่อ๋อ
ตาชาญ
อ้าว
ใน
ตาชานก็ได้
เอ้ยช่องไหนช่องไหน
ถ้าจะสั่งหนูอ่ะถ้าจะสั่งหนูอ่ะ
สั่งหนู VIP นะ
นี่นี่ถ้าถ้าหนูนาไปขายหนูจะได้ขายดีมาก
อืม
ผมมีสองกล่องเลยบ่
สองหรือสามนี่ลุงจิมมี่
สามแล้วนะ อืม
สามของลุงจิมมี่น่ะสามกล่องเลย
นี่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 
สงสัยลุงจิมมี่
กินหมดโอ้ยทำไมจะกินเหลือ
คนเดียว รับรองว่า รับรองว่าต่อไปนี้ลุงจิมมี่จะไม่
ไม่ได้กินอีกเลย
ไม่ไม่
ทำเป็นน้อยใจเมื่อวานไม่ได้ทำเป็นน้อยใจ โอ้ยลุงจิมมี่เอ้ย
วันนี้เขาจัดให้เลยเนาะ
เออ
สามกล่อง
เป็นคนที่แปลกๆ
เอาให้ลุงจิมมี่นะจะใส่ถุงให้เลย
ไม่น้อยใจเลยเหรอ สงสัยก็จะให้กินให้กินจนเบื่อ
เออ เอาไปเลยกินจนเบื่อนึง
บอบอเขียนผิดดอกบ่ผิดดอกเป็น FC เขาเอง
FC ลุงจิมเพราะว่าเพิ่นบ่ได้
กินเด้
ทาง
ค่ะเมื่อวานเพิ่นไม่ได้กิน
โอ้ย
ๆให้กินสามตัวเลย
นะ
ดึงงึดไหล
สิ
ครั้งหน้าสงสัยตาต้องเขียนเบอร์โทร
เพราะว่าน้าจ่ายให้น้องน้ำมนต์
ไหนไหนเปิดหน่อยเอาแม่ผู้ใหญ่เปิดหน่อยดิมามามาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายกล้องให้ถ่าย
อ่าแม่ผู้ใหญ่เปิดหนู
มาถ่ายถ่าย
แม่
เดี๋ยวจะมาอีกรอบ
แม่
ยาย
เดี๋ยวเราขายหนูเดี๋ยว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 
ผู้ใหญ่เปิดหนูนาหน่อย อยากเห็นหนูนา
ยังไม่หมดนะเดี๋ยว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 
หนูอะไรคะเอาหนูอะไรคะพี่อ๋อ
เดี๋ยวไม่หน่อยกล้องโอ้กล้องเดี๋ยวมานี่อุ้ยน่ากินจังอะใส่โอ้ยมันนี่ใส่ใบตอง
หอมมากหอมมากหอมมากค่ะ
เอ อ
มาเบิ้งนะครับแม่ผู้ใหญ่
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวประกาศหน่อยประกาศหน่อยถ้าหนูทำเองนี่ตัวเท่าไหร่เนี่ยอะไรบ้างเนี่ยลองลองลอง
หนูทำเองตัวเท่าไหร่คะก็ตัวละเยอะ
ไม่ใช่อ้าวยังไม่รู้จักโฆษณาเลยไม่ไม่ไม่เคยดูโฆษณาเลยเนี่ย
อ่ะอ่ะเอายังไงคะ ดูยังไง
เอาหนูไหมคะ
เอาหนูไหมคะ
อ่าถ้าหนูทำเอง
ถ้าหนูทำเอง
สองร้อย
สองร้อย
อ่าถ้าพี่ทำให้
โอ้ย เดี๋ยวก็เป็นประเด็น เดี๋ยวก็เป็นประเด็น
เอาพูดตาม
ไม่เอา
ถ้าพี่
ไม่เอา
ถ้าพี่ทำให้สองร้อยห้าสิบอะไรก็ว่าไป
อุ้ยพี่ออกกระซังว่ะ
เอ้า มันมีโฆษณาใช่ไหมนายเนาะ
อ่ะถ้าพี่ทำให้ก็หนึ่งพันบาท
เออนั่นนั่นคิดนึกคิดลึกไปแล้วอย่างนี้เลยอ่าอ่าถือกล้องต่อครับโอ้ขอบคุณมากครับ
ลุงจิมมี่ก็ได้สาม
เบอร์โทร
อ่า
กล่องนะคะ
อ่าหมดแล้วยัง
นาแต่แหละ
นะคะ
ไปไปที่ช่องนาแตบ้านกกอกได้
ของนาตาย
เบอร์เบอร์
เลย
นาแต่
เบอร์นัดแต่หนู
แม่ใคร
VIP ใช่ไหมช่อง
วันนี้ทำสิบสิบเจ็ดตัววันนี้นะ
อื
โอ้
ม
เจ็ดตัวอีกแล
สิบเจ็ดตัว
เจ็ด้ตัวนะคะ
ว
ถ้าใครสนใจหนูนาไปที่ช่องนาแตนะคะ
ถ้าสนใจหนูนานะคะ
ฮะ
นี่
ไปที่
หนูนา
นะคะ
ช่องนาแต่นะคะ
มีสองช่องสองอย่างนะนาง
อันนี้ก็หนู
อย่าอย่า
ถ้าใคร
นาหนู
อย่าสองอย่าสองแง่สองงาม
สนใจหนูนานะคะ
หนูนาซาลีน่า
สิ
ท่าน
อันนี้หนูนาสลิน่าหนูนาทีซี
นี่
เออของหนูนาด้วยกัน
พี่อ๋อ นี่ค่ะไม่ใช่
กี่นาทีแล้ว
อันนั้นหนูพุ
อ๋อหนู
หนูพุ
ครับสลับตาก็ลงคลิปเป็นเท่านี้นะครับจะบอกเพื่อนๆ
อ่ะถ้าสนใจนะครับ
อันนี้ลงทีหลังก็ยอดดีนะคะ
ตาพอแล้ว
ถ้าสนใจต้องคอมเมนต์เข้าไปในช่องอ่า
นาแต่
หน้าแต่หนูนาเอ้ย
เฮ้ย
VIP เนี่ย
ฟาร์มหนู
นาแต่กกอก
ฟาร์มหนู VIP
นะแต่โก
นาแต่กกอก
VIP
เป็นหน้าแต่กอกๆอ่ะ
ค่ะมีค่ะ
อ่ะลองลองลองคอมเมนต์เข้าไปนะครับก็ขอเบอร์โทรแกในนั้นเนาะ
นี่ ตาชานก็จะกลับแล้วนะคะ
อ่าตาชานตาชาน
ให้คนช่วยไหมคะ ให้คนช่วยไหมคะ
ตาชาน ถ้ามาอีกรอบนึงเอาเอาเบอร์โทรตาตาน้าแต่มาให้หน่อยเด้อ
โอ้ยศูนย์แปดหกสองหนึ่งเก้าห้าหกแปดศูนย์
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
แปดหกสองหนึ่งเก้าห้าหก
ศูนย์แปดหกสองหนึ่งเก้าห้าหกแปดศูนย์
อีกรอบ
หนูนาวีเอพี
อีกรอบครับ
สองรอบแล้ว
อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งจะได้ครบสาม
ศูนย์แปดหกสองหนึ่งเก้าห้าหกแปดศูนย์
อ่ะอ่ะฟังเอาไว้นะครับอ่า
เก่งนะคะ เก่งนะคะ
ถ้าใครสนใจหนูนานะคะ
หวั่นใจสาวไม่ห่างรุ่น
ถ้าใครสนใจหนู
นี่สนใจสาวไม่ห้างด้วยโอ้ย
นี่ถ้าใครสนใจหนูนา
โอ
เชียร์ลูกชายแล้วเริ่มเชียร์ลูกชายแล้วเนี่ย
้
ผมไม่ทันเบอร์โทร
เอานั่นเห็นไหมนั่นเห็นไหมคนเดียวนี่แหละ
ศูนย์แปดหกสองหนึ่งเก้าห้าหกแปดศูนย์
ศูนย์แปดหกสองหนึ่งเก้า
โทรหาพ่อได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย
ห้าหก
แล้วแต่
แปดศูนย์
ไม่ได้
ไม่ได้ มีกันไม่ได้ใช่ไหม
แล้วตาตาไปรับมาอีกออเดอร์หนึง
ตามไปรับมาอีกรอบค่ำอีกรอบ
อืม
ได้
เดี๋ยวตาก็ไปรับอีกรอบ
หนึ่ง
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้สปันก็ขอ
ค่ำเนาะ
ไม่มี FC
อนุญาตจบ
อ่าดูกิมบุญนะครับ
ไม่มียูทูบเบอร์ผมก็จะแบ่งให้ช่องอื่นกินอยู่
เจ็ดตัวนะ
ตอนนี้
คิดปากแปรก็ยังไม่ได้เลย
พี่ปากแปรมาแล้วมารอหนูแต่ไม่ได้หนูกี้นี่
มีชื่ออยู่นะเห็นอยู่นะคิดปากแปรเนาะ
ชิดเมือนตะกี้นี่
ตัวชิดน่ะ
เดี๋ยวฝากพี่อ๋อไป
ค่ะ
อืม
ก็ได้
ชิดเมือเมื่อกี้
อ่าฝากพี่อ๋อไปบ้านใกล้กัน
เดี๋ยวฝากพี่เหรอ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวติดเดี๋ยวติดโรคไม่ไปไม่ไป
เอาไม่ไม่ฝาก
เฮ้ยมาคือเราคอยไปมาแล้วเด้อ
ขับรถแล้วค่ะชิดแล้วก็อยู่บนรถแล้ว
เดี๋ยว
นะ
ให้ตาชาญไปรับออเดอร์มาอีก
ไปหาชิดเลย
ยัง
ไปตามมือเงินไปเอามาอีก
เดี๋ยวตากำลังจะกลับบ้านไปเอา
ให้ตาชาญเอามาส่ง ออเดอร์ใหญ่เนี่ย
ให้ตาชานหันใจหน่อย
พรุ่งนี้เขาจองสามสิบตัว โอ้ยทำไม่ทันแล้ว
โอ้ยสามสิบตัวนะคะพรุ่งนี้เนาะ
สามสิบ เราไม่อยากอยากทำ
หลายๆคนผมก็จะแบ่งให้ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่รู้ว่าใครได้มั่งจะปลูกข้าวแล้วนะ
อืม ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้
ระวังรถนะ
แม่ดากกอกๆด้วยนะคะ
ต้องการ
สวัสดีค่ะ
ต้องการสุขนะ ต้องการที่สุขแล้วอย่างนี้แหละ
เพื่อจะไปทำนา
เออ
หยุดออเดอร์